จู่จงเลือก
สวัสดีครับ
ไรเดีย
ตอนนี้เรากำลังหือ โน้ตบุ๊กไอเดีย
โอ้โห
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
มันสุดยอดมากเลยครับทุกคน
โอ้โห โอ้โห ไฟแล้วดูนะครับ
บอกเขาก็มีอยู่ไอสองเขาประกาศมาแล้ว
เจ้าของ
official
คอมอะเจ้าของคอม
ตัวแรก
ไรเดนกับคุโจ
เอาไรเด่นมาก่อนเลยนะ
เออไรเดนกับคุโจมาก่อนเลย
แสดงว่าอารา3สัปดาห์
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะฮะ
ไอ้บอลไซยูบมาหากูอ่ะ
เรากำลัง
กูสุ่มไปเยอะมากเลยนะไม่ได้
ดูคอมของไอเดียนะฮะ
กูไม่เสี่ยง
กูได้เดียวหน้า
โน้ตบุ๊ก
กูกลัวมันออกกูเลยบดเสี่ยงละ
กูได้เดียวหน้า
คือตอนนี้เราตื่นเต้นมากเลยฮะ
ซายุกูหายไปไหนกูไม่รู้อ่ะมาแต่เดียวหน้า กูโดนขโมยสายุไปแน่ๆมีคน
เราได้จับของใหม่
ของใหม่วัน
เอาสายุไปเยอะมาก
รอมันเขาสู่ท้าวรมันก็ออกมาเองแป๊บเดียวกับกัน
นี้เลยนะฮะของแท้ฮะของแท้จากจีนนะฮะ
ไหนเปิดไฟดิเปิดไฟเขาดูดิ
กูต้องการ ตลอดเวลา
ดูนะฮะ
เฮ้ยซายุเป็นตัวเหรียญสนุกเลย
โคตรนิ่มเลยนะฮะ
กูเคยลองเลยนะจะลอง
มันกดมันนิ่มจริงๆนะ
โอ้โห ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
แล้วไอ้สัตว์เดี๋ยวนะ อันไหนก็ไก่
ไม่รู้ ก็พิมพ์ได้โดนมันออกดิ
อ๋อ
ไม่เราอึ้งตัวนี้อยู่ตัวไหนก็ไก่ฮะ
อันไหนก็ไก่อันไหนก็ไก่อันไหนก็ไก่
มึงรอตัวอักษรละเขียนน่ะ
ต้องซื้อ
อ๋อต้อง
สติกเกอร์
นี่พิ
เออแปลเอง
มึงสิแปลให้มันติดหนีเลยบ่
มพ์ภาษาบ้านเกิดเนี่ยพิมพ์ตรงนี้นี่
อุ้ยแม่ง ภาษาอังกฤษแม่งติดตรงกลางเลยว่ะ
นี่เขาไม่ใส่ภาษาจีนมาให้ไอ้เหี้ย
เขียน ตัวน้อย
ใช่ไหมใส่ภาษาจีนมา
ถ้าใส่ภาษาจีน
ใช้ภาษาจีนก็พิมพ์ไม่ได้อยู่ดี
ทำไมวะ
ไม่ได้ตั้งภาษาจีนไว้
อ๋อ
เสียดายอ่ะไฟแค่3จุดเอง4เว้ยโอ้หาเว้ย
ดีฮะ
มึงมองยังไงเป็น3 จุด
มันน่าสิเป็นแต่ละอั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 น
โอ้น่าจะ
เออเดี๋ยว
โอ้อันนั้นกี่
เกือบพันกูบอกเลย
อันนั้นกี่พัน
เกิดพัน
ถ้าทำอะไรเชซีเนี่ยมันแพงไงเนาะ
แล้วก็ไล่มาเม
มันแพง
ียวไปสายด่วนเลย
ใช่ไล่เป็นคลื่นเนาะ
สวย
แต่มันแพงไง
ไล่เฉด
โอ้ 3-4 พันเอง
แพงปะ
มึงถามเจ้าของก่อน
แพงสำนวนบุกเลย
มันซื้อเครื่องใหม่ได้เลยนะ
แต่ตีมึงสิซื้อรถกูซื้อคอมดีกว่า
กูจะซื้อคอม
ไม่รู้ดิเดี๋ยวนี้การจอแพง
การจอไว้ที่หลัง